อลิซอยากลองอะไรนะวันนี้เราเจออะไรแล้ว
หัวกระสุน
แมงกะพรุนหัวกระสุนนะพี่เขาขายหัวละ80เราย่างใช่ไหม
ย่างพี่
ย่างครับเดี๋ยวลองชิมดูนะน้ำจิ้มพี่เขาอร่อยนะเรากินประจำนะ อ๋อมันเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่พี่
อ๋อ
กรอบมาก
กรอบมากใช่ไหม นี่เอามาย่างนี้นะเพื่อนๆนี่อู้เอกหมึกย่างลุยไฟนะ นี่
กินไปหลายตัวแล้ว
เราย่างแบบอย่างนี้เลยนะนี่ วันนี้เรามากินแมงกะพรุนหัวกระสุนนะ ย่างเสร็จกันนะเดี๋ยวลองชิมก่อน มันจืดจืดป่ะหรือว่ามันกรอบอ่ะนี่เราลองกินเปล่าๆก่อนจืดใช่ไหมแต่มันกรอบไหม รสชาติเป็นไงกรอบๆหนึบๆไหมแมงกะพรุนเป็นไง อร่อยไหมล่ะอลิซบอกก่อน
ฟังเสียง
ยังไงกัน เฮ้ยมันกรอบมากนะอ๋อนี่กินแบบนี้มันก็จะไม่ค่อยมีรสชาติเท่าไหร่ใช่ไหมแต่มันกรอบนะ
ก็จิ้มกับน้ำจิ้ม
ต้องจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะจะอร่อยนะโอเค